สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครู Chompoonoot ในวิชาการงานอาชีพเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เรื่องการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีเกมเปิดภาพในหมวดของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ กติกานะคะ คุณครูจะเปิดแผ่นป้ายทั้งหมดสามหมายเลข และให้นักเรียนทายนะคะ ว่าภาพนี้คือภาพอะไร โดยคุณครูนะคะจะจับเวลาค่ะ งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ คุณครูจะเปิดภาพหมายเลขสอง สี่ และเก้าค่ะ นักเรียนพอเดาออกไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพอะไร คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คุณครูเชื่อว่ามีเด็กๆหลายๆคนตอบถูกแน่ๆเลย งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยนั่นก็คือเสื้อแขนสั้นนั่นเองค่ะ เป็นเสื้อแขนสั้นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลย คุณครูนะคะจะเปิดหมายเลข ห้า สิบ และเก้าค่ะ นักเรียนพอเดาออกไหมคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คุณครูเชื่อว่ามีนักเรียนหลายคนตอบถูกแน่ๆเลย เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลย เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ กติกาก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไร คุณครูจะเลือกเปิดหมายเลข หก สิบเอ็ด และ แปด ค่ะ เด็กๆ พอจะเดาออกไหมคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ภาพนี้ไม่ยากเลยนะคะ เราไปดูเฉลยกันเลย นั่นก็คือภาพสร้อยคอนั่นเองค่ะ สร้อยคอนะคะเป็นเครื่องประดับนะคะ เมื่อเราเล่นเกมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเข้าสู่บทเรียนเรื่องการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่กันค่ะ การทำกิจกรรมต่างๆระหว่างวัน อาจทำให้เสื้อผ้าเลอะเปรอะเปื้อนนะคะ และซักทำความสะอาดได้ยาก นักเรียนควรรู้จักดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ตามวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ขณะเดิน ถ้าพบน้ำขังให้เดินเลี่ยงค่ะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปเหยียบบริเวณที่มีน้ำขังนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำกระเด็นโดนเสื้อผ้าของเรา และทำให้รองเท้าของเรานะคะ เปอะเลอะเทอะได้ค่ะวิธีที่สอง สำรวจเก้าอี้ก่อนนั่ง ถ้าสกปรกให้เช็ดด้วยกระดาษชำระและผ้าให้สะอาดก่อนนั่งค่ะ สาม ดื่มน้ำและรับประทานอาหารด้วยความระมัดระวัง ไม่ทำน้ำหรืออาหารหกเลอะเสื้อผ้าค่ะ สี่ ใช้ผ้าเช็ดปากเมื่อมีอาหารเลอะปากค่ะ เราไม่ควรใช้เสื้อผ้านะคะในการเช็ดปากค่ะ ถ้าเราดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่เป็นอย่างดีแล้วนะคะ แต่เสื้อผ้าของเราอาจจะมีการเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะ เราไปดูวิธีการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆกันค่ะ หรือการซักเสื้อผ้าประเภทต่างๆนั่นเอง การดูแลเสื้อผ้าแต่ละประเภทให้สะอาด คงสภาพดี ใช้งานได้นาน ต้องรู้จักวิธีการขจัดรอยเปื้อน ซัก ตาก รีด และการเก็บรักษาที่ถูกต้อง ดังนั้นการกำจัดรอยเปื้อนบนผ้าจากกิจกรรมต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่น การที่เราเล่นกีฬา ขึ้นรถ ทำงาน รับประทานอาหาร หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจทำให้เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เปรอะเปื้อนจากคราบสกปรกต่างๆได้ ซึ่งหากเราไม่ขจัดทันที จะทำให้คราบสกปรกเหล่านั้นฝังแน่นในเส้นใยผ้า จนกระทั่งไม่สามารถซักออกได้นั่นเองค่ะ งั้นเราไปดูวิธีแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือคราบเหงื่อใครค่ะ คราบเหงื่อใครนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้นะคะ จะอยู่ตรงบริเวณปกหลังค่ะ และบริเวณรักแร้นะคะ จะเป็นคราบสีเหลืองๆค่ะ ถ้าเป็นเสื้อนักเรียนของเราหรือเป็นชุดสีขาวนะคะ ก็จะเห็นคราบเหงื่อใครนะคะ ได้ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งรอยเปื้อนคราบเหงื่อใครนะคะ ให้ซักด้วยน้ำผสมน้ำส้มสายชูเล็กน้อย แล้วนำไปซักได้ตามปกติเลยค่ะ หลังจากซักเสร็จนะคะ ก็ควรตาก รีด และเก็บเสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะ
คุณครูทำขนาด
คราบที่สองนะคะ นั่นก็คือคราบโคลนค่ะ คราบโคลนเป็นคราบที่เปื้อนเสื้อนะคะ ยิ่งทิ้งไว้นาน ยิ่งเอาออกยากค่ะ ให้ใช้น้ำยาซักผ้าขาว ป้ายลงบนคราบนะคะ ทิ้งไว้ให้น้ำยาซักผ้าประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยใช้แปรงซักผ้านะคะ ขัดลงไปเบาๆค่ะ แล้วนำไปซักได้ตามปกติค่ะเสื้อที่เปื้อนโคลนนะคะ แนะนำให้ตากแดดจัดๆค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้เสื้อผ้านั้นหอมสดชื่นแล้ว แดดนะคะก็ยังจะช่วยฆ่าเชื้อโรคที่มากับโคลนได้ด้วยค่ะ สาม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ เป็นขนมที่เด็กๆหลายคนชอบทานใช่ไหมคะ แล้วถ้าช็อกโกแลตเปื้อนเสื้อนะคะ เราก็ควรที่จะรีบเช็ดออกด้วยทิชชู่เปียกค่ะ หรือถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้น้ำค่อยๆหยอดลงไปบริเวณที่มีรอยเปื้อนค่ะ แล้วขยี้เบาๆ ให้คราบจางลงก่อน พอถึงบ้านนะคะ ก็ค่อยใช้มะนาว ผ่าครึ่งลูก มาถูๆตรงบริเวณที่เป็นรอยเปื้อนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปแช่ในน้ำผสมผงซักฟอกค่ะ แล้วก็ซักได้ตามปกติเลยนะคะ คราบช็อกโกแลตที่เปื้อนเสื้อผ้าของเราก็จะหายไปค่ะ สี่ รอยดินสอ รอยดินสอนะคะ ให้ใช้ยาสีฟัน ป้ายลงบนรอยดินสอแล้วขยี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปซักได้ตามปกติเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำค่ะ เป็นเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนสำรวจรอยเปื้อนบนเสื้อของตนเอง และระบายสีให้ตรงตามความเป็นจริงค่ะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะมีรอยเปื้อนนม รอยเปื้อนดินสอ รอยเปื้อนปากกา รอยเปื้อนเหงื่อใคร รอยเปื้อนอาหาร คราบจากเตารีด รอยเปื้อนโคลน รอยเปื้อนหมากฝรั่ง รอยเปื้อนช็อกโกแลตค่ะ ให้เด็กๆนะคะสำรวจเสื้อผ้าที่ตัวเองสวมใส่อยู่นะคะ ว่ามีรอยเปื้อนชนิดใดบ้าง จากนั้นให้ระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วก็ตรงตามความเป็นจริงด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อลงบนแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณครูจะให้คะแนนไม่ถูกนะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาการงานอาชีพ เราก็ได้เรียนเรื่องวิธีการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ